ต้าเจียห่าวสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาเจอกับเหล่าซือส้มๆอีกแล้วนะคะ เหล่าซือจะทบทวนเรื่องผลไม้นะคะ จำเพลงกันได้ไหมเอ่ย จำเพลงของเหล่าซือกันได้ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปทวนเพลงกันเลยค่ะ การทวนเพลงก็เป็นการร้องเพลงนะคะ เอาคำศัพท์มาแต่งเพลงก็สามารถเป็นการจำคำศัพท์ได้อย่างหนึ่งนะคะอันนี้เรียนเรื่องสุยกัวนะคะ ผลไม้ อ่า เพลงของเราซื่อนะคะ อ่า เริ่มเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวร้องตามเราซื่อเลยนะคะ พร้อมกัน ภูเทาหมูกัวม้ามังกัว ซีซีกัว พิงพิงกัว จีจื้อ อีกรอบนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ภูเทาหมูกัวม้ามังกัว ซีซีกัวพิงพิงกัวจีจื้อ โอเค พร้อมท่าด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ภูเทาหมูกัวม้ามังกัว ซีซีกัว ลูกใหญ่ๆเลย พิงพิงกัว จีจื้อ อีกรอบนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ภูเทาหมูกัวม้ามังกัว ซีซีกัว พิงพิงกัว จีจื้อ อ่า นะคะ ใครไปทำมากันบ้างนะคะ อ่า เป็นการจำคำศัพท์ไปในตัวด้วยนะคะ และจำคำแปลหรือรูปร่างของผลไม้ชนิดนั้นนะคะ ต่อมาสัปดาห์ที่แล้วเราซื้อเสริมคำนี้ลงไปนะคะ คำว่ากล้วย คำว่ากล้วยภาษาจีนว่าเซียงเจียว เซียงเจียว แปลว่ากล้วยค่ะ วันนี้เราซื้อเพิ่มเติมอีกสองคำนะคะ คือคำว่า หลิวเหลียน หลิวเหลียนนะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเลย ส่วนข้างนอกเนี่ยจะเป็นสีเขียวมีหนามด้วยนะคะ ก็คือทุเรียนนั่นเองนะคะ ทุเรียนนั่นเองนะคะ ข้างนอกมีลี่เซอร์ อ่า หลี่เปียนข้างในคือ ห่วงเซอร์ ห่วงเซอร์คือสีเหลืองนะคะ ต่อมาคำที่สองของวันนี้ค่ะ ซันจู ซันจู แปลว่า มังคุดค่ะ มังคุดข้างนอกจะมีสองสี มีจื่อเซอร์กับลี่เซอร์ ข้างในมีสองสีเช่นเดียวกันนะคะ มีหงเซอร์ เหอ ปายเซอร์ นะคะ ปายเซอร์ นะ ต่อมาจำได้ไหมฝึกจำจากเพลงนะคะ ฝึกจำจากเพลงจำได้ไหมคะ เริ่มแรกเป็นผลไม้อะไรเอ่ย เริ่มแรก ภูเทา ต่อมา ผลไม้อะไรอันที่สองคะ หมูกัว ม้างมังกัว ซี西瓜苹苹果橘子อ่า 苹苹果อีกหนึ่งรอบค่ะ ฝึกจำจากเพลงนะคะ ภูเทา ภูเทาหมูกัวมังมังกัว ซีซีกัว พิงพิงกัว จีจื้อนะคะ เด็กๆเหินป้างกันมากเลย เหินป้างแปลว่าเยี่ยมค่ะ ต่อมาวันนี้เราซื้อสอนประโยคนะคะ เดี๋ยวเราจะจำประโยคกันนะคะ อ่า วันนี้เราจะเรียนหนึ่งประโยคค่ะ你喜欢吃什么水果？你喜欢吃什么水果？แปลว่า เธอชอบกินผลไม้อะไรนะคะ เธอชอบกินผลไม้อะไรนะคะ เวลาตอบนะคะ ก็จะตอบว่า ถ้าสมมุติเราชอบแอปเปิลนี่ รูปนี้เป็นสโนไวท์ สโนไวท์กำลังจะกินหรือรับประทานแอปเปิลนะคะ สโนไวท์ก็จะพูดว่า 我喜欢吃苹果我喜欢吃苹果ฉันชอบกินแอปเปิลนะคะ ต่อมา รูปที่สองค่ะ รูปที่สองเป็นพี่ลิง พี่ลิงกำลังถือกล้วยอยู่นะคะ กล้วยภาษาจีนพูดว่าเซียงเจียว เซียงเจียว ดังนั้นพี่ลิงก็จะตอบว่า我喜欢吃香蕉我喜欢吃香蕉นะคะ รูปที่สาม นี่เอาผลส้มมาไว้ตรงนี้เลย ตรงหน้าเลยนะคะ我喜欢吃橘子我喜欢吃橘子แปลว่าฉันชอบกินส้มค่ะ รูปต่อมานะคะ คือรูปคนกำลังรับประทานแตงโมอยู่เลยนะคะ กำลังขบฟันเลยนะคะ我喜欢吃西瓜我喜欢吃西瓜แปลว่าฉันชอบกินแตงโมค่ะ
Eat fruits. 我喜欢吃水果。Eat 吃。
吃แปลว่า กินหรือรับประทานนะคะ
吃。
เด็กๆอ่านตามค่ะ 吃吃
Like 喜欢。
คำต่อมาคือสีฮวน สีฮวน แปลว่าชอบค่ะ หรือ like นะคะ แปลว่าชอบหรือ like นั่นเองนะคะ
喜欢，喜欢。I，我，我。
แปลว่าฉัน วอ วอ แปลว่าฉันค่ะ ต่อมา อันนี้นะคะ อ้าปากกว้างเลยนะคะ I like to eat apples นะคะ แปลว่าฉันชอบกินแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาษาจีนค่ะ พูดว่าอย่างไร
我喜欢吃苹果。我喜欢吃苹果。
我喜欢吃苹果。
我喜欢吃香蕉。
我喜欢吃香蕉。我喜欢吃香蕉。
我喜欢吃香蕉。
ต่อมานะคะ我喜欢吃芒果。我喜欢吃芒果แปลว่าฉันชอบกินมะม่วงค่ะ
我喜欢吃芒果。我喜欢吃芒果。
ต่อมา I like to eat grapes นะคะ grapes แปลว่าองุ่นนะคะ องุ่นภาษาจีนว่าผูเถาจำได้กันนะคะ我喜欢吃葡萄。
我喜欢吃葡萄。
我喜欢吃葡萄。
我喜欢吃葡。我喜欢吃。
ภาษาจีนพูดว่า我喜欢吃橘子。我喜欢吃橘子ค่ะ
吃西瓜。
รูปสุดท้ายนะคะ
我
ฉันชอบกินแตงโมนะคะ我喜欢吃西瓜
喜欢吃西瓜。我喜欢。我喜欢吃水果。
แปลว่าฉันชอบกินผลไม้มากเลยค่ะ ต่อมานะคะคือแบบฝึกหัดนะคะในหน้า สี่สิบห้า นะคะ จงระบายสีลงในตรงหน้ายิ้มนะคะ ของภาพที่คำที่คำศัพท์ถูกต้องนะคะ และระบายหน้าบึ้งของภาพที่คำศัพท์ผิดนะคะ แอดแอดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าตรงกันยังไงนะคะ โจทย์บอกว่าเราต้องดูรูปภาพนะคะ แล้วก็ดูภาษาจีนด้วยว่าตรงกันไหม ถ้าตรงให้ทำหน้ายิ้ม ถ้าไม่ตรงให้ทำหน้าบึ้งค่ะอ่าอันนี้รูปเป็นผิงกัวนะคะ ผิงกัว ตัวอักษรตรงกันไหมคะ อ่านว่าผิงกัวเหมือนกันอ่าอันนี้คือหน้ายิ้มนะคะ ผิงกัวเหมือนกันอ่าโอเค หน้ายิ้มนะคะ ข้อหนึ่งตอบหน้ายิ้มนะคะ เราซื้อใช้สีเหลืองนะคะ เด็กๆใช้สีอะไรกันนะคะนำผลงานมาโชว์เราซื้อด้วยเนาะนะคะอ่าเราซื้อใช้สีเหลืองนะคะ ระบายเต็มวงกลมเลยนะคะ ในหน้ายิ้มนะคะ นี่คือข้อหนึ่ง ข้อสองนะคะ ต่อไปคือข้อสองค่ะ ข้อสองเป็นรูปพี่แตงโมนะคะ แต่ว่าตัวอักษรคือมู่กัว ไม่ใช่ซีกัวที่ขนาดใหญ่นะคะ มู่กัวเป็นมะละกอตำๆของเรานะคะ ก็ต้องเป็นไม่ตรงกันก็ต้องเป็นหน้าบึ้งนะคะ หน้าบึ้งอ่ะเราก็ระบายสีไปที่หน้าบึ้งเลย อันนี้เราซื้อมีหน้าบึ้งเราซื้อใช้สีแดงนะคะ ในการระบายสีนะคะ หน้าบึ้งอ่าต่อต่อไปนะคะ ตัวต่อไปคือภาพที่สามนะคะ ภาพที่สามนะคะ คือรูปส้มนะคะ รูปส้ม ภาษาจีนพูดว่าจีจือจีจือจีจือแปลว่าส้มถูกต้องนะคะ ดังนั้นข้อนี้ข้อที่สามก็เลยหน้ายิ้มนะคะ หน้ายิ้มอ่าเด็กๆระบายสีอะไรกันบอกเราซื้อด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ในหน้านี้ก็จะตอบได้ว่าข้อแรกก็คือหน้ายิ้มนะคะ ข้อสองก็คือหน้าบึ้ง ส่วนข้อสามก็คือหน้ายิ้มเหมือนเดิมนะคะ จบแล้วค่ะแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบห้า ค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกเพลงผลไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องทวนอีกรอบค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย ผู้เฒ่า หมูกัว ม้างมังกัว ซีซีกัว ผิงพิงกัว จีจื้อ นะคะ อย่าลืมจำเพลงด้วยนะคะ แล้ววันนี้ศัพท์เพิ่มเติมคือเซียงเจียว หลิวเหลียน แล้วก็ซันจูค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ ใจเจียนค่ะ